ฮอด SAS
สวัสดีครับ FC โอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์เด้อมื้อนี้ เช้านี้ซ้ำใจพี่น้อง ซ้ำใจ เปลี่ยนแล้วเด้อ ชื่อเปลี่ยนตามคำขอเด้อ จากหงส์แดงนั่นน่ะ บอลข่อยแพ้เมื่อคืนนี่ ลิเวอร์พูลแพ้แมนยู เปลี่ยนให้แล้วเด้อ ผู้ใดอย่ามาซ้ำเติมกันนะ มื้อนี้อารมณ์บ่ดีเด้อ ออกเดินทางคือเก่าพี่น้อง บ่มีแฮงแล้วล่ะ บอลแพ้ ท้อแท้เลยพี่น้องเอ้ย รถก็ติดพุ้น เบิ่งแหน่พุ้น เบิ่งเอาพุ้น รถก็กำลังสิติด รถก็ติดเพราะรถ เป็นจั่งใดมื้อคืนนี่ม่วนบ่ ฟุตบอลนั่นน่ะ ไปรายวัน ไปเขมรครับ ไปเขมรคือเก่าเนาะ มาพบมาคุยมาเว้ามาจากันตามภาษาคือเก่าแหละพี่น้อง โอ้ รถแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ย ยามมื้อเช้าแถวอันวัดมาดสามเกลียวพี่น้อง แถววัดมาดสามเกลียว รถติดหลาย อัดคลิปให้เบิ่ง โอ้ย เมื่อย
จอดรถพนักงานมัน
ฮะ
สถานที่วัดที่เป็นของจอดพนักงาน
เขาเก็บเงินด้วยเนาะ
เก็บแล้วเนาะ คันละ 20 บาทนี่น่ะ
แม่นบ่
ที่ละ 10 บาท
โอ้ย วัดนี่ว่าสนาสิได้เงินได้เนาะ
บ่ต้องห่วงไง เบิ่งเอารถเขา คูณเอาทีละ 20 คูณจักคันล่ะ เป็นร้อยๆ คันน่ะ
ป๊าด
แต่ 20 บาท เถียงกันที่ตาย หลวงพ่อก็สนุกเอาเงินเราก็ได้
โอ้ย บ่ว่าเดี๋ยว
ให้ เนาะ ให้ว่าให้
เบิ่งพี่น้อง สถานที่จอดรถวัดมาดสามเกลียว รถพนักงานเขามาจอด โอ้ย เบิ่งเนี่ย เก็บเงินเด้อ โอ้ย เพิ่นก็เข้าใจเนาะ ทำบุญเนาะ มื้อหนึ่งบ่ต้องเอาหยังหลายดอกนี่
อ้าว 300 คันเนี่ย เอา 20 ไปคูณด้วย
โอ้ย จะว่ามันน้อย 300 คัน พุ้นหลวงพ่อออกมายืนเบิ่งเลยพุ้น เห็นบ่
จ่ายสดเด้ บ่ธรรมดาเด้ครับ
เออ
แต่ว่าบริษัทน่ะเป็นคนจ่ายบ่สูงอ่ะ
อ๋อ บริษัทจ่ายให้
ในนามบริษัท
น่าจะแม่นเนาะ
แล้วก็มัน โอ้
ค่ารถมื้อละ 20 บาท 20 บาทเนาะ
มันเป็น
แม่นบ่
ว่าเป็นอยู่ของพนักงานเด้ 20 บาท
ปลอดภัยพร้อมเด้นี่
ปลอดภัยพร้อม
บ่มีว่ารถสิหายสิเสียเด้เนาะ
บ่มี
แม่นบ่
เขามีคณะกรรมการดูแล
วัดมาดสามเกลียวพี่น้อง
สุดยอดแล้ว ผู้ใดอยากบวชมาบวชนี่เด้อ บอกว่า
เออ เพิ่นใส่สถานที่วัดเป็น ท่าเขาท่าอยู่ถืกหม่องเด้เนาะ
ที่พึ่ง ที่พึ่งของปวงชน
ดีใจนำบ่พี่น้อง เมื่อคืนเป็นจั่งใด แฟนผีอย่าเข้ามาซ้ำเติมข่อยเด้อ แฟนผีแดงเพิ่นก็ได้ เปลี่ยนชื่อให้ตามคำขอแล้วเด้อ ไอ้หงส์แดงเนี่ย ตอนแรกว่าสิตั้งหงส์ดำหงส์ทองก็ โอ้ย มันจั่งใดก็เคยชื่อหงส์ซื่อๆ นี่ล่ะ ให้มันนั่นซ่าๆ ไปก่อน ยังสิมาแดงคือเก่าเด้อ เปลี่ยนให้ ถือว่าทำตามสัญญาลูกผู้ชายเด้ เปลี่ยนให้อยู่เด้ หงส์ 2517 ฮะ เออ บ่มีแดงบ่เด้ เออ อย่ามาว่านะ เปลี่ยนให้แล้ว เข้าใจบ่ เพิ่นคือสิสะใจหลายเนาะ แฟนผีนั่นน่ะ เออ ตาย นี่แหละกีฬา มันมีแพ้มีชนะพี่น้องเอ้ย ลุ้นจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนเมื่อคืนนี่ก็ได้ เว้าเรื่องบอลซะดอก ว่าสิได้จักแชมป์สองแชมป์ไปอีกเนี่ยก็ได้ แพ้เขาจ้อย 4-3 มื้อนี้ โอ้ย คือสร้างว่าแท้ว่า อ้าว บ่ว่ากัน ดีใจนำแฟนผีเด้อครับเด้อ แฟนผีแดงก็ได้ ถ้ามื้อวานนี่รับท้า TL เพิ่นว่า 500 ว่าซั่นว่า โอ้ย ถ้ารับท้าก็แพ้เขาอีกละ TL เอ้ย TL มื้อวานนี่ TL ชวนเพิ่นว่า เอาบ่ ข่อยท้า ข่อยเล่น 500 เพิ่นว่า เล่นก็แพ้ TL เท่าแล้ว เพราะจังใดลิเวอร์พูลก็น่าจะเป็นต่อ ปอนี่ล่ะ คือจังใด เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง นี่ล่ะชีวิตพนักงานรายวันเนาะครับเนาะ รายวันรายเดือนแต่ละเช้าเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง รถลายามมื้อเช้าคลิป เบิ่งแต่ไลฟ์สดหลาย มาเบิ่งไลฟ์คลิปนำแน่ ไลฟ์คลิป ลงคลิปให้เบิ่งนี่ เช้ามาการทำงาน ชีวิตฝากบ่ ลืมเบิ่งมื้อคืนนี่ เห็นขอบคุณแม่หญิงพารวยเนาะครับเนาะ แม่หญิงเพิ่นเข้าไปเบิ่งผมไลฟ์สด แต่เพิ่นบ่เม้นว่าซั่นว่า ลาวบ่กล้าเม้น เออ เบิ่งมอเตอร์เวย์ครับ
ทางไปชลบุรีทั้งหมดนี่
ชลบุรี มอเตอร์เวย์สาย 7 แม่หญิงพารวยเพิ่นบ่ได้เม้น เพิ่นไปให้กำลังใจเพิ่นนั่น พอดีพี่แค่เพิ่นทักมาบอกว่าแม่หญิงเพิ่นเข้าไปเว้า เพิ่นเข้าไปเล่นนำเด้อ มื้อคืนนี่ซั่นดอก เพิ่นเข้าไปเว้า <laughs> เพิ่นว่าลูกลาวเด้อ ไอ้หงส์นี่ลูกลาวเด้ เพิ่นว่าขอบคุณแม่หญิงพารวยเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปนี่ถึงสิบ่เม้นก็ได้ยินว่าเข้าไปเบิ่งก็ดีใจนำนะครับเนาะ เพิ่นไลฟ์สดเพิ่นบอก <coughs> อย่าโผล่ออกมาเด้อเจ้าพ่อใหญ่ ขอบคุณครับ ทุกอย่างกันนั่นล่ะพี่น้อง ตามนั่นล่ะเด้อ เดินหน้ากันต่อไป ดีใจนำลูกนำเต้านั่นล่ะนะครับเนาะ อนาคตข้างหน้าเป็นจังใดก็คอยติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ รัตนศิลป์นี่มีแผนไปแท้แน่นอนนะครับเนาะ อีกบ่กี่สองสามมื้อ บ่ได้ไปเด้ ว่าสิได้ไป บ่ได้ไปเด้นั่นน่ะ นอนอยู่บ้านเด้ เออ เกิดมีแผนไปผิดพลาดนิดหน่อยแค่นั้นล่ะ ผู้เพิ่นสิพาไปน่ะ บ่แม่นผู้เพิ่นสิพาไป เพิ่นอิหยังล่ะ งานเจ้าอาวาสวัดอิหยังเพิ่นเสีย พี่บอยน่ะ เพิ่นก็เลยติดงานติดหยังอยู่ ก็เลยยกเลิกไปก่อนน่ะนะ ไปมื้อหลังก็ได้เนาะครับเนาะ <coughs> ขอโทษเด้อครับ
เกิดอุบัติเหตุในเรื่องงาน
แม่นๆ ยามมื้อเช้าสิติดจักหน่อยพี่น้อง รถฝั่งนี้
ขาเข้า
ให้เบิ่งรอบๆ ในนิคม
ขาเข้าฝั่งขวาน่ะ เอาแต่ขาออกก็จะลงเยอะหน่อย มันจักหน่อยล่ะ
วิดีโอ ถ่ายวิดีโอกับไลฟ์สดมันเว้าบ่คือกันปานใดเด้พี่น้อง ไลฟ์สดนี่มันสิได้มีอารมณ์มากกว่า วิดีโอนี่มันจั่งใดบุ แต่ไลฟ์สดมันยังมีได้เบิ่งกับ FC ทักทายตอบโต้กันไป แต่วิดีโอนี่มันเว้าผู้เดียวเด้ เด้พี่น้อง เมื่อคืนนี่จั่งว่าช่องผมแม่นว่าบ่เคยมีฮอดอันสิถึง 100 จั่งใด จั่งได้ฮอดฟัดไปฮอด 150 โอ้ย จะแม่นดีใจแฮงว่ะ คือแม่นเขามาจอบเบิ่งคือจั่งใดก็บ่จัก ดีใจฮอด 150 พุ้นเด้อ เมื่อคืนนี่ จากปกติไลฟ์สิมีคนเบิ่งอยู่ประมาณ 10 20 20 นี่ล่ะ สูงสุดประมาณ 30 20 30 ก็ถือว่าอันกระแสได้อยู่นะครับเนาะ มื้อวานนี้ผู้ใดได้ยินได้เบิ่งก็โอเคกับการตอบคำถามของลูกสาวพ่อใหญ่สุพรรณเนาะครับเนาะ ตอบสุขุม ตอบดี <coughs> ตอบเป็นผู้ใหญ่เลยแหละนางนี่ ถือว่านิสัยโอเค ใช้ได้ นิสัยดีนะครับเนาะ ร้องเพลงสดๆ แหม น้ำตาแม่ย่าแหม โอ้ย ขนคิงลุกพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็มีอีกต่อไปครับ ช่วงใดที่ลูกว่างนั่นล่ะ ก็สิได้มาขึ้นไลฟ์ตามช่องต่างๆ นี่ล่ะ ได้ขึ้นมาร้องเพลงพบปะกับ FC เฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อๆ ไปนี่ล่ะ ได้สิมีอัน ได้ขึ้นมาคุยมานี่กัน ส่วนเรื่องโปรเจกต์มื้อนี้เพิ่นสิประชุมกันว่าอันจั่งใดเนาะครับ ว่ามื้อใดนู่นนี่นั่น เพราะช่วงนี้งานน้องเต็มเยียดฮอดเดือนพฤษภาพุ้นพี่น้อง บ่มีสิมื้อว่างเลยแหม <coughs> ส่วนหลายคนถามมา ทั้งถามถึงตัวน้องว่าอันเป็นไปได้บ่ ถ้ารัฐ วงเพชรลำเพลินเพิ่นสิเอามาขึ้นอีกคือนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นไปได้ซุอย่างพี่น้อง เป็นไปได้ซุอย่าง เพราะว่าน้องมีสัญญาอยู่เมืองไทยแล้ว บัดนี้ก็มันก็สิง่ายขึ้นกว่าเก่าจักหน่อยนะครับเนาะ มันบ่ต้องผ่านอดีตผู้จัดการจั่งซั้นเนาะ ถึงสิผ่านทางนี้มันก็มีเรทค่าโตอยู่แล้วประมาณนี้แหมพี่น้อง ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวงเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นอยากได้ไปรับเชิญหรือบ่รับเชิญเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางวงเพิ่น ก็ดีใจครับ ดีใจที่มันจบลงไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับเนาะ ก็นั่นล่ะ ก็แยกย้ายกันทำงาน ผู้มักผู้เชียร์ก็เชียร์กันต่อไปเนาะครับเนาะ ถือว่าน้องก็ได้ตอบไปทุกๆ ประเด็นแล้วล่ะ เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง มาทักมาทายกันในคลิปซื่อๆ ดอก 8 นาทีแล้ว ได้เวลาไปขึ้นงานต่อแล้วพี่น้อง พุ้น แดดตะเว็นก็ได้ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแยง อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ซอยเนี่ย อีกช่องทางหนึ่งนะครับเนาะ มีโฆษณาก็อดสมอดสาเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ยูทูบอยู่ได้ก็ย้อนแต่โฆษณานี่ล่ะ พวกกันเฮ็ดยูทูบก็ได้ ถึงมันสิทันได้มีรายได้ ทันได้มีอีหยังก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่พี่น้องครับ